ผ่าใส่เลยป้าเอาเอาเอานี่เอาเออ
อ๋อตั้งกล้องนั่นแหละ นี่คนกำลังจะ
เลยใส่เลยยอดเลยยอดยอดใส่กะทิมาใส่ใส่นี่ว่าใส่
อันนี้เป็นการเก้าเป็นกัน
อันนี้เป็นเก้า
อันนี้เขาปล่อยยิบใส่ใส่
อันนี้ก๋วยข้าวสลาก
ยิบใส่ก่อนก็ได้มีอย่างยิบใส่เนาะยิบใส่
มาเด็กฟ้อนได้สิ
นี่กำลังอันนี้
ปลูกเต็มละไอ้เนาะ
โอ้ยขี้ปุ๋ม
คนก็ขี้ปุ๋มก๋วยก็ขี้ปุ๋ม เร็วเร็วเด็กนี่แม่ มา จะได้เลยจะได้
ยองยอง ก๋วยขี้ปุ๋ม
จ้าจ้าโอเคโอเค
มงมงจุ่มมงมงจุ่มมงมงจุ่มมงจุ่มมงจุ่มมงมง เออ นะต้องหวานหวาน
กล้วยคือกล้วยคืออย่าง
นี่เป็น งามก่อน
งาม อืม
คนงาม
อืม
คุณลุงครับอยากทราบว่าประเพณีตานก๋วยสลากก๋วยขี้ปุ๋มนี่เป็นความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
คือสมัยก่อนบ้านเฮามันบ่มีถ้วยถังกะละมังที่มาแปลง ก๋วยเนาะ คือกับคนเข้าบะเกาเพิ่นกับใจไม้ตอกสารเป็นก๋วยขึ้นมา เพื่อจะให้ของทานทั้งหลาย จะเป็นข้าวก็ดีจะเป็นเกลือเป็นพริกเป็นหยังกล้วยอ้อยบะเป้าใส่หมดเนาะ แล้วก็เอามาใส่ในก๋วย ที่ตานหาไผก็เป็นว่าเขาว่าก๋วย แต่วันนี้นี่เขาคือว่าเขาก๋วยเขาใหญ่น้อย เป็นก๋วยขี้ปุ๋มคือว่ารวมศรัทธาก็ว่าไผ่ยังมีอย่างก็เอามาห้อมกัน เป็นก๋วยใหญ่ไปเลย จะเขาแบ่งกันมันก็ มันยากกันมามันนักแล้วเนาะก็เลยเอาหีบปะเกาไว้ก่อนว่าก๋วยขี้ปุ๋ม
ก๋วย
ไปไปตามเขาวัด ถ้าก๋วยน้อยนั่นมันก็ มันก็ก๋วยเหมือนกัน แต่มันน้อยกว่านี่แต่นี่มันใหญ่ห้องว่าก๋วยขี้ปุ๋ม <laughs> ทำความหมายแม่บงสาร แม่บงดิบเนี่ยเนาะ ก็เลยอยากจะอนุรักษ์ ก๋วยนี่ไว้เนาะเพราะมันบ่ใครมีแล้ว
ก๋วย ก๋วย
สมัยใหม่นี่เพิ่นใจแบบ จะได้อะเอาสังฆทานอย่างว่าอย่างมันกระจบนี่นะแต่ก๋วยขี้ปุ๋มนี่หายาก นะ ใหญ่เป็นพิเศษสั่งพิเศษ
มงมงจุ่มมงมงจุ่มมงมงจุ่มมงจุ่มมงจุ่มมงมง
เดี๋ยวบอกก็ดี
เออ